สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีก้าเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ เก้า แล้วประจำเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ปรากฏว่าทางโวล์ฟบวกครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนไป ห้าสาม ด้วยกัน วันนี้เจ้าบ้านได้ ห้า ประตูจากโบเต้บาคุ จอห์นแอนโทนีบรูค เวกวูดฮอตยิง สอง เม็ดครับ แล้วก็อีกลูกเป็นทางบาตอสเบียเล็กที่ยิงเข้าไป ส่วนทีมเยือนได้ สาม ประตูจากเลโอนาร์โดบิทันคู เควินโมวาว และก็จอห์นบรูคของทางโวล์ฟบวกเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองฮะ ก็เลยได้ว่าโอ้โหยิงสลุดเลยสำหรับเจ้าบ้านโวล์ฟบวก นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้โวล์ฟบวกเนี่ยขยับมาอยู่ที่ ห้า ของตารางฮะ เก็บเพิ่มเป็น สิบเจ็ด คะแนน ตอนนี้คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างแชมป์เก่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยแค่ สอง คะแนนเท่านั้นเอง ในขณะที่แวร์เดอร์เบรเมนอันดับร่วงไปอยู่ที่ สิบ ของตารางครับ แต้มหยุดอยู่ที่ สิบเอ็ด คะแนนเหมือนเดิม แต่ว่าประตูได้เสียลดลงน้อยกว่าแต่ก่อนเยอะเลย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป สิบเอ็ด ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากสุดมีแม็กซ์ครูซกับโทมัสบุลเลอร์ที่จ่ายไปคนละ ห้า ลูก เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมบุนเดสลีก้านัดที่ เก้า ครับ เริ่มกันที่คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะฮะ ก็จะมีอัลส์บวกเปิดบ้านเจอไฟรบวก ดอร์ทมุนด์พบ เอฟ ซี โคโลน ไลป์ซิกเปิดบ้านเจอกับอาร์เมเนียเบเลเฟล อูนิโอนเบอร์ลินจะเปิดบ้านเจอกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต สตุตการ์ดครับรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิก แล้วก็คู่ดึกเป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอกับชาลเก้ศูนย์สี่ คู่นี้ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดด้วย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับก็จะมีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอแฮร์ธ่าเบอร์ลิน คู่นี้ พี พี ที วี ก็ถ่ายทอดสดฮะ แล้วก็คู่ดึกเป็นไมนซ์เปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์